I can make a sound with my hands. Can you make a sound with your hands? And I can make a sound with my feet.
อังไงเด้ อังไงเบ้อังไงเบ้
มีไข่ไดโนเสาร์
ใช่มันไข่ไดโนเสาร์แล้วก็นี่ก็นี่
ไดโนเสาร์ด้วย
ใช่
มีไข่ไดโนเสาร์ยังมีลูกข้างในด้วยใช่ไหม
ใช่เลย
ลูกข้างในจะทำอะไรอยู่
เอาลองไปดูลองไปดูมา ลองไปดูลองไปดู
ไข่ฟักแดง
มัน อ่ะมันก็อะไรไปนี่
ก็แต่ว่ายังไม่แตกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย แตกแล้วมั้ง น่ารัก
เงี้ยนะเด็กเงี้ยนะเด็ก เข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ อ๋อของนั้นไม่ได้เราต้องมีบัตรอันนั้นก่อนนะไม่มีบัตรนะ
เขาบอกว่าอะไรนี่
เราเจียได้เย เสียได้ อาเบ้ จะกลับหรือยังลูก
ยัง แล้วคือไดโนเสาร์ลูก
โอ้
ไดโน พี่เป็นอยากถ่ายรูปกับไดโน
อยากถ่ายรูปกับไดโนบอกมีหน่อย Adik, adik, adik นั่นคือไดโนเสาร์ยังไม่มาสุอยู่ต่ออยู่มาสุ
Lagi tas itu.
Abe Im, adik, ไปไป
ไม่กล้า
อาเบ อาเบนี่มันอะไรอ่ะ เอ๊ะ Ngapa panggil?
นี่
ฮะ
นั่นเด็กไง
ชื่อว่าอะไร <laughs> อาเบอิมชอบไหม
ชอบ
ชอบ อาเดะอาเดะ อาเดะชอบไหม ไม่ชอบเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา
เดี๋ยวมันจะเตะ
ลองแตะดู แตะเบาๆนะปุณฮอเก
พี่ลองไปแตะดูสิ
ลองไปแตะดูสิ เฮ้ย
มันไม่กัด
มันไม่กัดนี่ เราไม่แตะแล้วนะเขาบอกว่าระวังระวังดูป้ายระวังไฟฟ้าช็อตอย่าต่อเราไม่แตะนะ Adik, adik ไม่แตะไม่แตะนะลูก โอเคอ่ะไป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 ดูไปดูที่อื่นไปดูที่อื่นต่อ ไปลูกไปลูก โอ้ย อ่ะเอ็มมากี่กี่กี่
เฮ้ย เลย พี่จะเอาฟอร์มมาให้อาแบ
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวบุกสไตล์นะเปิดแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวอาแบมือแตะขึ้นไป พี่เอามือแตะขึ้นไปให้ใจหน่อย จริง แตะขึ้นไปแตะขึ้นไป
แต่ตรงไหนฮะนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะเตรียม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 
หิมะตก
วันนี้มาตกเลย
อ้าวขออีก
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
ทำไม มันหิมะ
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะ พี่เหมือนโปรโมทความเย็นเลยพี่
อ๋อเหรอ
แล้วมัน
อันนี้มาได้ไหมมา boleh tak มา boleh tak
โอ้แก๊งที่หัวเต็มเลย เอาอีกครับพี่
เดี๋ยวเลยada dah ada dah ada dah อย่ากาตัวหน่อยกาตัวหน่อยปิดแล้วลูก
พี่นั่นเครื่องใจเย็น
ฮะ
นั่นเครื่องใจเย็น
อันไหนอ่ะ
นั่นตอนนี้
อ๋อเราเจียได้เย เสียได้ อาเบ จะกลับหรือยังลูก
ยัง แล้วคือไดโนเสาร์ลูก
โอ้
พี่เป็นอยากถ่ายรูปกับไดโน
อยากถ่ายรูปกับไดโนบอกมีหน่อย Adik, adik, adik นั่นคือไดโนเสาร์ยังไม่masuk, you tak boleh masuk. Abe Im, adik, ไปไป
มาแบบไม่กลัว
อาเบ้ อาเบ้นี่มันอะไรอ่ะ เอ๊ะ Ngapo panggil?
นี่
ฮะ
นั่นเด็กไง
ชื่อว่าอะไร
นั่นคือดู
อาเบอิมชอบไหม
ชอบ
ชอบ Adik อ่ะ adik อ่ะ adik ชอบไหม ไม่ชอบเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไม่เอา
เดี๋ยวมันจะแตะ
ลองแตะดู แตะเบาๆนะปุณฮอเก
พี่ลองไปแตะดูสิ
ลองไปแตะดูสิ เฮ้ย
มันไม่กัดนี่
มันไม่กัดนี่ เราไม่แตะแล้วนะเขาบอกว่าระวังระวังดูป้ายระวังไฟฟ้าช็อตอย่าต่อเราไม่แตะนะ Adik adik ไม่แตะไม่แตะนะลูก โอเคอ่ะไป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 ดูไปดูที่อื่นไปดูที่อื่นต่อ ไปลูกไปลูก โอ้ย อ่ะเอ็มากี่กี่กี่
ตรงนี้มันคือตัวใหญ่ โอ้
ไงไป
ลองเข้าไปแตะดูสิ อย่ารักไดโนเสาร์อ่ะ ว้าว แม่
อาเบ
แม่
นู่นนู่นนู่น
มันแตะไม่ได้แต่มันพัง
อ๋อ อันนั้นจะอนุญาตให้แตะได้boleh gi อ่ะมา Adik Elma เมื่อกี้แตะไป
อาเบียไม่แตะ
ไม่แตะเหรอ
อาเบีย
ยังมีคนอยู่ด้านใน
อาเบียมากินข้าวเยอะดื่มเด็กมา แต่ อาเบียเห็นไหมมันจริงๆโอ้น่ากลัวนะ น่ากลัวแต่ว่าน่าสนุก
อ่ะ เอามามามาไปอีกมา
อาบี
อ่ะไอ้ไอ้ ไอ้ตามบีมา มานี่มานี่เร็ว เอลมา
ไดโนเสาร์มันจะเข้าไปใกล้ฟาร์มเนียแล้วนะ
ไอ้ เฮ้ยเชื่อบีไม่ต้องกลัวมา โอ้ฟันเนี่ยlagi dah
<laughs>
เอา adik, adik, มานี่ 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 มานี่
ตัวนั้นสิ ตัวเล็กมากเลย ไข่ฟักมาแล้ว
ไม่เอานะแบบนั้น
ระวัง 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 ฮึบ ฮึบ
I can make a sound with my hands.